ตอนนี้แขกก็เริ่มมาบ้านบ่าวสุกแล้วเนาะ มาดิโต หลายแห่งกะลี อ่ะเข้ามาเซียวเข้ามา แม่นแขกบาดอน หันแขกบาดอน
โอเคแน่นอนวะ
<laughs> เด้บาดอนมันหลายจากกับพี่ตี้ มานั่งเตียงมันจังคือเอามันจังเบิดกัน แขกเจ้ามันหลายคนนะให้เพิ่นนั่งนี่แล้วก็เอาตั้งเอาตั้งมานั่ง เออ มันหลายคน มันสิบ่เบิดกัน นั่งนั่งเสียวนั่งนี่นั่ง นี่นั่งนี่เออนั่งนี่ละเดี๋ยวกูไปเตรียมของอาหารมาสู่กิน หมู่คู่เฮาก็หากะมาเนาะหมู่คู่เฮาก็บ่หลายดอกสอง สองสามคนเนาะ เป็นหมู่บาวสุกมาจากบ้านห้วยยาง สบายดี ปาติโต ปาติโต อ่ะเสิร์ชนั่งเสิร์ชนั่งเสิร์ชนั่ง สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี สุขุทุกคนเนาะ สบายดีตอนนั้น เที่ยงเที่ยงเนาะพี่น้องสายๆ มื้อนี้เดี๋ยวบ่าวสุกสิมา ถ่ายรีวิวบรรยากาศ อ่า งานบุญบ้านบ่าวสุกให้เบิ่งเนาะ ขออภัยในการอันที่แบบว่า เสียงหาสีล้วนๆเนาะพี่น้องเพราะว่างานบุญบ้านเฮาเนาะ มื้อนี้บ่าวสุกสิมาถ่ายรีวิวให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันเนาะพี่น้องว่า อ่างานวัดหรือว่างานบุญบ้านบ่าวสุกมันสิเป็นแนวใดเนาะพี่น้องเนาะ อ่าตอนนี้ก็แบบคือแบบคึกคักแฮงเนาะที่บ่าวสุกแนมเบิ่ง นี่พ่อแม่พี่น้องเนาะ เราจะพาพี่น้องมารีวิวอ่าเบิ่งอันบรรยากาศหรือว่า ร้านที่เป็นขายของกองของกินของอยาก มีของเล่นของอันนี้เนาะโอ้ผู้สาว บ่ได้ถือเงินมานำเฮ้ย นี่พี่น้องก็สิเป็นโอ้บรรยากาศมื้อแลงหั่นหมอลำเรื่องบ่ทันได้มาซับนี่ ถามหมอลำเรื่องมาบ่มาจักเทื่อ สองโมงปลาย
ว่าที่ลำเหลือง
ลำเรื่องอยู่บ้านไหนเขาจะอยู่บ้านไหน
จ้าเตอร์ตัวนี้
เออ นั่นมาเลยบ่ฮู้คือกันขอยเจ้าของบ้านยังบ่ทันฮู้หมอลำเรื่อง โอ้ปีนี้ร้านขายของหลายในประวัติศาสตร์เด้อพี่น้อง มื้อแลงเฮาสิพาพี่น้องมาช้อปปิ้งในแถวนี้แหละ นี่เนาะพี่น้อง เป็นเดินวัดอยู่บ้านบ่าวสุกเนาะเดี๋ยวบ่าวสุกสิมาถ่ายรีวิวให้เบิ่งถ่ายเบิ่งบรรยากาศเนาะ ก็เพิ่นต้มหมากข้าวโพดแบบสดๆเนาะพี่น้อง เดี๋ยวมื้อแลงบ่าวสุกสิมาไลฟ์สดให้พี่น้องได้รับชมกันเด้อชื่อหยังโจ้ ผู้บ่าวผู้สาวน้อยเพิ่นมาหลินบุญ เป็นตะม่วนขนาดให้ใช้ปะแต้ว แม่สาวตีบ
มาแต่แห่พระ
มาแต่แห่พระเพิ่นแห่พระบ่
เออแห่พระแล้วมึงอย่ามึงจะบ่มา
เออขอบ่ได้มามาแต่อันนี้กินเบียร์พี่น้องเอ้ยอยู่บ้านอยู่เฮือนก็ดิ นี่แหละร้านขายของก็สิประมาณนี้นะพี่น้องน้อยๆนี่นี่ โอ้เป็นขายหมากใหม่พร้อม ขายบักขาม หั่นสัตว์บักกุมเป่าอยู่ทางนั้นเนาะพี่น้องอยู่บอนเฮือนน้องอาเนาะ โอ้บรรยากาศแบบม่วนแห้งพี่น้องคึกคักอีหลี โอ้บ่าวสุกอดใจรอบ่ไหวเดี๋ยวตีสิมาเดินตอนแรกเนาะ อ่าส่วนแขกฝั่งไทยเพิ่นไปกินเฟอเนาะพี่น้องพากันไปกินเฟอ เฮาก็อาจสิบ่ได้อันนี้เนาะ ลำวงหรือว่าลำเรื่องนะจะตั้งอยู่บ่อนนะเนาะพี่น้อง บ่อนเดิน โอ้มีชาเขียวชานมไข่มุกพร้อม มื้อแลงเด้อเฮาสิลงมาเด้อ พี่น้องเฮาสิมาถ่ายให้เบิ่งแบบ คร่าวๆเนาะพี่น้องเพราะว่า อันนี้เด้อ โอ้ มานี่มาทำบุญ ยิ้มใส่กล้องนะ <laughs> สาวคนเนี้ย นี่ก็สิเป็นอ่าบรรยากาศ ที่แบบว่าผู้เฒ่าผู้แก่เนาะพี่น้องหลายๆบ้านเพิ่นก็สิมานั่งโฮมตุ่มโฮมกันจังซี่แหละพี่น้อง นับ อ่าเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่หลายอย่างเนาะพี่น้องบ่าวสุกก็บ่ฮู้รายละเอียดปานใด เพิ่นเฮ็ดกองบุญเนาะบ้านบ่าวสุกเอิ้นกองบุญเห็นเด้อันนี้ฮะ เพิ่นว่ากองบุญเนาะผู้ใดอยากมาอนุโมทนาทำบุญก็ เอาเงินมาหรือว่า บริจาคแบบเป็นน้ำดื่มน้ำหวานจังซี้เนาะเป็นเงิน เพื่อเป็นการในการสร้างสาวัดวาอารามเนาะพี่น้อง โอ้ตอนนี้เป็นร้านขายเสื้อผ้าแฟชั่นหลายคักอีหลี พี่น้องเอ้ย เนี่ย ขายสร้อยพร้อม โอ้มื้อแลงมาช้อปปิ้งบ่มื้อแลงนี่ ร้านใหญ่เว้ยร้านนี่ มื้อแลงสิบ่ได้มาช้อปปิ้งบ่ ร้านใหญ่ ร้านใหญ่คักอีหลีเพิ่นขายเสื้อผ้านี่ มื้อแลงต้องมาช้อปปิ้งเลยจักโตสองโต โตหนึ่งซาวพันกีบก็มีพี่น้องเอ้ย คักคักคัก อ๋อร้านใหญ่เกิน <laughs> ผู้สาวละอายกล้องแล้ววันนี้อยู่ บ่ต้องลบดอกโอ้ยสิฟ้าวอายไปไส <laughs> มื้อแลงมื้อแลงเฮาสิพาอันมาช้อปปิ้งอยู่นี่ก่อนมื้อแลง เป็นตาม่วนเนาะพี่น้องมาเลาะบุญยามอันนี้เนาะมากับหมู่หรือว่ามากับอันนี้ม่วน บ่าวสุกคิดฮอดตอนยังน้อยเนาะ แต่ว่าตอนใหญ่มาเฮาก็บ่มีโมเมนต์แบบนั้นแล้วหั้นนะพี่น้อง เฮาก็ สิว่าจั่งใดล่ะใหญ่มามันก็ต่างคือตอนเด็กน้อยเนาะ เราก็บ่ได้มาเลาะมาจั่งซี้คือจั่งซี้หั้นนะมาเลาะซื้อกินนั่นกินนี่มีเงินส่ำสิบซาวพันหรือว่าสี่สิบห้าสิบบาทเราก็มาได้แล้วหั้นนะพี่น้องว่าใหญ่มามันก็เปลี่ยนไปเนาะว่าละมาเบิ่งอ่าบักอีเต๊ากันบักอีเต๊าอยู่ฝั่งลาวบ่ผิดกฎหมายเนาะพี่น้องเขาเจ้าเล่นกันได้แบบเป็นงานบุญงานวัดเนาะอืมบ่ได้ถือเงินมานำเฮ้ย
บ่นะเขาบ่เขาวงเจ้า
มีแต่วัยรุ่นบ้านต่างหลางนี่บ้านต่างหลางนะคามเดี๋ยวถ้าเบิ่งเขาเปิดเนาะพี่น้องมันสิถืออยู่บ่แป๊บหนึ่งเด้ออ่าน้ำเต้าปูปลาเนาะ
อันนี้ก็มีศรัทธาที่ว่าเดินทางมาจากบ้านนะอ่านันนาดานเนาะแล้วก็มี
เป็นบ้านน้อยๆเนาะพี่น้องบ้านบ่าวสุขบ้านน้อยๆวัดกันน้อยๆ
อันผู้ฤาษีเนาะเพิ่นก็มีปัจจัยมาอุปโมทนานี่ห้าสิบพันกีบทางคณะกรรมการก็ได้แล้วแล้วก็แม่แต่แต่นี่ก็เก้าพันกีบ
ถ้าเพิ่นเปิดอยู่นี่บ่เปิด
แล้วก็
<laughs>
ปูต้นบ้านหน้าห้องสามนี่ก็เก้าพันกีบแม่พลอยนี่หน้าดานนี่ก็สิบพันกีบแม่กาดสิบพันกีบแม่ขาวบ้านนาดานนี่เก้าพันกีบแล้วก็แม่หนู
เปิดเลยเปิดเลยขอท้ารุ่นอยู่นี่ว่าไผสิถือแน่นี่
บ้านนาดานนี่ก็สิบพันกีบก็ให้อยู่ดีไม่แห้งเด้อความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีมีแต่ความสุขความไข้คิดได้ให้ได้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจัตตโนวัฏันติอายุวโนสุขังพาลังสา
อืม น้ำเต้ากุ้งสิบเอ็ดแต้มออกสิบเอ็ดแม่กินตัวนี้โอ้
ธุ
สิบเอ็ดแม่กินเหลียบเบิดอ้ามีครบทุกเพศทุกวัยเลยคักขนาดนะลำเรื่องก็บ่มาจักเทื่อเฮ้ยว่าสิมาถ่ายลำเรื่องก็บ่มาซ้ำจักโมงเขาสิมาวงอีหยังก็บ่ท่อนเขาลืมละวงอีหยังก็บ่แม่นชื่อพระเอกที่อนุรักษ์ชื่อวงหั้นชื่อจั่งใดฮะบ่จักก็ชื่อวงลำเรื่องบ้านเจ้าของบัดนี้โอ้พี่น้องเอ้ยปานนั้น <laughs> บุญบ้านเจ้าของเนาะบ่มีไผรู้จักบัดนี้โอ้เดี๋ยวสิมาลุ้นกันเนาะพี่น้องว่ามื้อแลงสิเป็นวงหยังแม่นบ่เดี๋ยวมันพาพี่น้องย่างเลาะบรรยากาศบ่อนเดินลำหมอลำเรื่องก่อนโอ้เป็นตาม่วนขนาดพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็สิเป็นโอ้บ่สุกเหลี่ยมตาแห้งเลย เดี๋ยวสิพามาเบิ่งร้านอันแคมเซ่เนาะ อันตอนนี้ยังหาแนมหาร้านแม่น้องอันบ่เห็นสงสัยเพิ่นบ่ได้อันมาขายประจัก แต่ว่าร้านเสื้อผ้าหลายแฮงพี่น้อง มันก็สิคนบ่หลายเนาะพี่น้องเพราะว่ามันแดดเด้อ แดดแฮงพี่น้องเอ้ยบ่มีไผดอกสิมาแล่นมาย่างจังซี่เนาะ สไลเดอร์เพิ่นไปสูบบ่อนใดเนาะสไลเดอร์ โอ้ผู้สาวขายของ โอ้ยร้านนี้ขายหยังเนาะ เอ้ยใหญ่ไปตีไปกินกับปุ่นเฮือนข่อย ข่อยแซดหาแต่เอื้อยน้อยเอื้อยน้อยก็บ่มา เพิ่นว่าเพิ่นสิอันนี้อยู่ ฝากมาให้กินนี่ติเพิ่นว่า ไปหน่อยแล้วไปน้องนุไปขายของบ่ ไปตีไปย่างไปเอากับปุ่นไป ห้วย มันจะบ่เบิดก่อนบ่ เออย่างไปเด้อ เดี๋ยวมื้อแลงเดี๋ยวสิมาเสียหมอหมอหันเออหน้าหันลำเลือง เดี๋ยวสิมากินจะขายตำบักหุ่งอยู่แต่ว่าเนาะ เออเดี๋ยวสิมา อันนี้โอ้เขาจะมาสูบอยู่นี่เนาะ อันนั้น เขาจะมาสูบอยู่นี่แทนพี่น้องเอ้ยสไลเดอร์เนาะเพราะว่าพื้นที่บาวซุกบ้านบาวซุกมันหน่อย มายังเกาะสาว <laughs> เพื่อนนี่ อื
สวีไลสวีไล
ม คือว่าเห็นเปิดเครื่องเสียงนี่ โอ้นี่น้องกำลังเปิดพอดีก่อนไปก่อนหน่อยก็จิติดดีกสิทธิ์ <laughs> ว่าจะไปถ่ายสไลเดอร์พี่น้อง ก็จะเปิดมันสิติดดีกสิทธิ์ได้เดียวนี่เดี๋ยวว่าสุกขวาย่างก่อน เพราะมันมีแต่เสียงเพลงมันเสียนี่ ตอนแรกนี่สิมาเต้นอาหารหมอลำเลยนี่ ผู้ได้เนี่ยสิเต้น เออ อันนี้เป็นอาหารขายเสื้อผ้าเนาะพี่น้องโอ้คักขนาดนะ บ่มีไผมาถ่ายรีวิวอีกแล้วฮะในเขื่อนบาสุกใน ทีมงานอินดี้เนาะ มีไผมาถ่ายเพราะคน มาแต่ตอนรับแขกเนาะพี่น้องบ่ค่อยได้มีเวลามาลงวัดซ้ำ อันนี้บาวสุกย่างมาเฮือนน้องตีบก็ได้ว่าพากันย่างลงมาวัดเลยเนาะ คักขนาด วัยรุ่นบ้านเฮา คิดฮอดตอนยังน้อยเลยพี่น้องเอ้ยได้มาเลาะงานบุญวัดม่วน มื้อแลงสิมาสัตว์บักกุมเป่าอยู่นี่ก็พี่น้องปลาลูกโป่งเนาะ นี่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 เดี๋ยวสิมาสัตว์อยู่นี่เอาเขาจะปีดเลยนี่ อยู่ข้างเฮือนน้องอาเลย มีบอลเดียวเนาะสัตว์กุมเป่า เดี๋ยวสิมาหาสัตว์อยู่นี่ โอ้ยผู้สาวสิไปไสเนาะ ไปไสเนาะผู้สาวนี่โอ้ยแต่คนงามๆไอ้บุญอะไรพี่น้องเอ้ยคลิปนี้บ่าวสุกกับสิมีเพียงสำนี้เด้อมาอัปเดตให้เบิ่งเพราะว่าสิติดลิขสิทธิ์ ตีบตีบปิดเพลงให้นะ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 บาทหนึ่ง